อันนี้เราเริ่มมีปัญหาเรื่องจุดแรกที่เราจะไปมีความขัดแย้งเรื่องแผนที่กันนิดหน่อย
เพราะนี่เราเลี้ยวขวาเราเลยผ่านหออยู่นี่ไงแต่เราตอนนี้เราต้องเลี้ยวซ้ายเพราะเราไปคนละทางกับหอไอเนี่ยหอเสาเนี่ย เพราะเราไปคนละทางกับเสาใช่ไหมเพราะเราไปคนละทางกับเสา
คือตรงไปเลย แล้วมันก็จะไปเจอไอเนี่ยเจเด่นเจเจ
เคซี่เฮาส์
มันเป็นครั้งแรกที่เรามาเที่ยว ต่างประเทศแล้วประเทศเพื่อนบ้านเสร็จแล้วเป็นครั้งแรกที่เราขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวเอง มันก็เลยจะลำบากเรื่อง ทางการเดินทางนิดหน่อยแล้ว
เอ้ยใน iPhone มีทิศไหมเนี่ยมันมีทิศบอกอยู่เนี่ย
แล้วทีนี้ ภาษาเวียดนามเวลาเขียนเป็นภาษาอังกฤษมันค่อนข้างที่จะลำบาก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองไปดู
อันนี้เราก็วิ่งมา โกโก้เย็น วิ่งมา ระดับหนึ่งแล้วนะคะ เราจะไปที่ cable car ค่ะ เมืองเขาจะเป็นเมืองที่น่ารักค่ะ อยู่ในหุบเขา แล้วก็นี้บรรยากาศบ้านเหมือนเกาหลีมากเลย แล้วเราก็ ตัดสินใจหลังจากที่เถียงกันเรื่องแผนที่มานานแล้วตัดสินใจพักร้านกาแฟ ดื่มกาแฟบนเนินเขา มาดูพริตตี้รองเท้าแตะกันว่าเขา กำลังสั่งอะไรอยู่ ร้านกาแฟที่นี่น่ารักค่ะ สวย บรรยากาศดี
ใช่ปะตรงลานอะไรตรงนั้นนะใกล้
กำลังสั่งชา อันนี้เป็นที่เรามาเมื่อวาน แต่ว่า เมื่อคืนที่เรามา เป็น bus station บรรยากาศรอบๆร้านนะคะ น่ารักดีค่ะ แต่เวลาเรามานี่ทุกคนจะมองไปที่เรา <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่ามองเราทำไม คุณลุงคุณป้ามองกันใหญ่เลย โอเค ขอดื่มกาแฟหน่อยนะ อันนี้กำลังจะหาทางไปไร่กาแฟ เพราะว่า ไปตามแผนที่งงมาก ก็ลองดูอันนี้เริ่มชะลอแล้ว เอ๊ะ อันนี้มันคือสถานที่เที่ยวหรือเปล่า เมืองก็สวยมากนะคะ เป็นเหมือนที่นี่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองพักตากอากาศของ เขาเรียกว่าอะไรอะ
ของกษัตริย์องค์สุดท้ายของเวียดนาม
กษัตริย์องค์สุดท้าย ของเวียดนาม มีเสียงนางฟ้ามาตอบ มันอากาศเย็นนะคะ น่าจะสัก 17 องศาได้ แล้วก็ฝนโปรยๆมานิดนึง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา
ถ้ามากับคู่รักฮันนีมูนใหม่ๆจะดีมาก
ดีมาก อาจจะไม่ออกจากห้องเลยสัก 3-4 วันอะไรอย่างเงี้ย เอาไม่ใช่ ไป
ที่ออกไม่ได้ไม่ใช่อะไรนะหนาว
หนาว ไปแล้วค่ะ ขับมอเตอร์ไซค์ที่นี่สนุกมากมาย โอ้ ถึงแล้ว คืออะไรอ่ะ วัด แวด โอ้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  แวะเที่ยวก่อนไหมอ่ะ
มันต้องเสียค่าเข้าอ่ะ
ลองเข้าไปมาแล้วก็เข้าไปเลย ขึ้นเหรอ
ถามเขาก่อนไหมอ่ะ
ขึ้นได้ไหมอ่ะ
Yes, and Maryland and Bangkok.
เป็นวัดนะคะ วัดเส้าหลินไหม Thank you
ข่าวอ่ะ
ไม่เอา พระจีนแน่นอนมีหนีเห่าเฮ้ยมีเณรน้อย ดูทรงผมซะก่อน
จอดก่อนไหมจอดกันดีไหม
จากก่อน
ถ่ายตัวเองเหรอไหนถ่าย
จีบไม่ยอมถ่ายให้พี่
ได้ถึงวัดแล้วครับอย่างน้อยเราได้ไหว้พระ
ดูดิ ถึงละ เป็นวัดจีนนะคะ
แดดแล้วอ่ะแดดแล้วอ่ะเมื่อกี้ก็ฝน
ช่วยถอนหมวกกันน็อกให้หน่อยดิ มาแล้ว หลวงพี่มาแล้ว เปิดชี่นาลี I'm Thai Thailand
Thailand.
Yeah.
Yes, come here, please.
<laughs>
Yeah.
เพราะว่าจะไปไหน
เชียนาลี
ไฟหวายยี
I not speak
<laughs>
Chinese.
Come here, please. Would you like to work for the ship?
โอเคเซียนเซียนอี นี่ มีศาลาเจ้าแม่กวนอิมด้วย
สวยเนาะ ที่สถานที่เขาสร้างอะไรก็สวยไปหมดเลย
เขาดูแลด้วยล่ะ
มันเป็นเมืองกับเหมาะกับไอ้นี่จริงๆเลยอะ
ก็ไหว้พระ ไหว้พระ โอเค